โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมก่อนลุยศึกเนชันลีก สองพันยี่สิบสาม สนาม สาม ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชันลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สามบนอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลนำลูกทีมลงฝึกซ้อมเป็นที่สองโดยหลังการฝึกซ้อมโค้ชด่วนเผยถึงความพร้อมล่าสุดว่ายังมีกังวลเล็กน้อยในเรื่องการฟื้นสภาพของนักกีฬาบางส่วนแต่ก็จะพยายามเร่งเพื่อให้พร้อมที่สุดด้วยการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเป็นต้น ก็เริ่มค่อยๆปรับตัวได้ในเรื่องของสภาพร่างกายเองแต่ก็มีนักกีฬาบางส่วนที่ยังไม่ฟื้นสภาพดีเท่าที่ควรและก็ต้องเร่งในเรื่องของการฟื้นสภาพโดยในเรื่องของการฝึกซ้อมเองเราก็คงจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราขาดไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องของการที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องจากครั้งที่แล้วครับ ทางทีมแพทย์เองเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็พยายามให้นักกีฬาพักผ่อนอย่างเต็มที่ทานเต็มที่แล้วก็ในเรื่องของการใช้ศูนย์ฟื้นฟูเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาจะเข้ามาช่วยด้วยผมว่าก็น่าจะเร็วขึ้นครับโค้ชด่วนกล่าว สำหรับทีมชาติไทยจะประเดิมสนามนัดแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้พบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที